ตัวก่อน
ผมเพลงรบทิติกุลดิลกครับ
ดิฉันจอยจุรนันท์เคนทองค่ะ
สวัสดีน้องๆครับ
เดี๋ยวนะ
ยังไงจ๊ะ
สรุปว่าคุณพูดได้ใช่ไหมคะ
ผมพูดได้
เพราะว่า
หลายคนเห็นผมใช้ภาษามือ จริงๆพูดได้พูดมากด้วยนะครับ
พูดได้ เอาละค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานวันเด็กของช่อง 7HD นะคะ
ครับ
7HD คิดดี
คิดดี
Kids Day นะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะทาง ch7hd ทั้ง
คิสเดย์ครับ ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube รวมถึง TikTok ด้วยค่ะ
ครับผม
ไหนใครยังไม่ได้รางวัลหรือว่ายังอยากได้อีกยกมือ อย่าไปไหนนะ
อยู่ตรงนี้
เกาะติดหน้าเวทีเราเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาแจกอีกแต่ว่าวันนี้สังเกตไหมคะ
ใช่แล้วครับ ยังไงฮะ
ว่าการจัดงานวันเด็กของช่อง 7HD ปีนี้ยังคงเป็นธีมในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ รักโลก
รักโลกค่ะช่อง
ครับผม
7HD ของเรานะคะก็เลยบอกให้เด็กๆเนี่ยเอากระป๋องอลูมิเนียมเอาถุงขนมที่กินหมดแล้วเนี่ยมาแลกรับถุงผ้าเด็กๆรู้ไหมคะว่าที่พี่ๆเนี่ยให้เด็กๆเอากระป๋องอลูมิเนียมเอาถุงขนมมาแลกของเนี่ยรู้ไหมว่ากระป๋องอลูมิเนียมกับถุงเหล่านี้เราจะเอาไปทำอะไร
ครับ เอาไปทำอะไรครับพี่จอย
เอาไปทำอะไร เอาไปทำขาเทียมค่ะ
โอ
เอาไป้ทำขาเทียมนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้พิการต่อด้วย
ครับ ใช่ก็เป็นประโยชน์จริงๆแล้วขยะทุกชิ้นมีคุณค่าถ้าเราแยกให้ถูกประเภทนะครับ
นี่เลยนี่เลยนี่บูธอยู่ข้างหน้านี่เลยนะคะ
นี่เลยนะครับ ปีนี้นะครับช่อง 7 ของเรายังจัดยิ่งใหญ่แบบนี้เหมือนเดิม
ใช่
ของรางวัลเพียบอย่างที่พี่จอยบอกไปใครยังไม่ได้ไม่ต้องตื่นเต้น
ใช่แล้วค่ะ
เพราะเราจะแจกให้ครบจนหมดเลย
เมื่อกี้ใครมาแจกนะเมื่อกี้ใครมาแจก
อะไรนะคะ
ใครนะ
จะจริงจ้า
เดี๋ยวใจจริงใจด้วย
มาแล้ว
อยากเจอไหม
อยากเจอไหมอยากเจอไหม
แล้วเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้ใคร อุลตร้าแม
อุลตร้าแมน
น เมื่อกี้อุลตร้าแมน
แล้วไหนใครเป็นแฟนองค์พิทักษ์องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบมีไหมฮะ
เด้อจริงเหรอ
โอ้โห
โอ้
วันนี้ก็มา
จริงเหรอโอ้
ใช่ครับ แน่นอนนะครับว่ามี food trucker นะครับมาร่วมสร้างสีสันด้วยแบบจัดเต็มอีกด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายช่วงนี้นะครับจะมีกุลาแสนสวยละครเรื่องนี้ใครดูบ้างจ๊ะโอ้โห
ค่ะ ใครดูอยู่ โอ้ อยากเจอเขาไหมอยากเขามาไหมนะ
มาสิจ๊ะ
เขามาหรือเปล่านะ
และแน่นอนว่าเน้นย้ำดังๆอีกครั้งหนึ่งว่าพี่จางจ้าจริงจ้ะก็มา นี่อยู่ข้างๆแล้วอยู่ข้างๆแล้วนะครับสำหรับปฏิทินอยู่ไหนฮะปฏิทินช่อง
ฤาษีมาแล้วอะ ปฏิทินอยู่นี่
7 HD ของเราวันนี้ปฏิทินก็มีมาแจกเช่นกันครับและแน่นอนครับแจกด้วยทัพนักแสดงของช่อง 7 HD ครับ
ใครบ้างเอาบอกอีกที
นำโดยพี่ฮาน่า ลีวิสนะครับ
ค่ะ
แอนน่ากลึคครับภูมิ-เกียรติภูมิครับปิ่น-ชรินพรครับ
ว้าว
แน่นอนว่าที่เพิ่งได้ตำแหน่งเป็นสดๆร้อนๆไทยซูเปอร์โมเดล
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
2024 ครับ มาทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
เอล่าและดีแลนนะครับ
เดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะคะแล้วก็
และปิดท้ายจะมีบทเพลงด้วย
เดี๋ยววันนี้นะคะหลังจากที่ พี่ๆนักแสดงแจกปฏิทินไปแล้วเรียบร้อยนะปฏิทินหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะมีนี่เลยค่ะเป็นโรงเรียนสอนดนตรียามาฮ่าที่เดอะไนน์นี่แหละเขาจะมาสร้างสีสันความบันเทิงให้นะคะยังไงก็ตามวันนี้นะคะปีนี้เองก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์พระราม
ใช่ ครับผม
9ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้จัดกิจกรรมให้กับน้องๆในวันนี้ด้วยนะคะมาดูกันอีกนิดนึงเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงการแสดงนะคะขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าวันนี้เรามีหลายโซนด้วยกันค่ะโซนแรกก็คือ
ใช่แล้วครับ
Fun Zone นะคะที่จะมีพื้นที่สนุกสนานนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันขอบคุณด้วยสำหรับกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะคะรวมไปถึงกรมป่าไม้กรมทรัพยากรน้ำมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและวิสาหกิจชุมชนวัดจากแดงนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสิ่งที่เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและใครอยากจะเป็นนักร้องใครอยากจะเป็นนักร้องบ้างยกมือ ไปได้เลยที่บูธของชุมทางดาวทองนะคะ
ได้ฮะ
โดยบริษัท Seven Star Studio จำกัดนะคะแล้วก็ยังมีบูธจากเกมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มีบูธขององค์การยูนิเซฟประเทศไทยด้วยค่ะที่มาร่วมงานในปีนี้
และแน่นอนนอกจากโซนนี้แล้วที่จะสานฝันของน้องๆแล้วโซนกิจกรรมทางด้านหลังที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีและอยู่เคียงข้างเรามาตลอดเลยนะครับแน่นอนนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าทุกคนต้องมีติดบ้านแน่นอนครับโฟร์โมสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับและมันติเกรดอร่อยยืนหนึ่งจริงๆบ้านคุณจอยนี่เต็มตู้เย็นนะฮะโฟร์โมสนะครับนำความสุขและประโยชน์ดีๆมาให้ทุกคนในวัยเด็กแห่งชาติในวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะครับที่บูธโฟร์โมสนะครับวันนี้มี
จ้ะ จ้ะ ว้า ว ค่ะ
slushy รสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็มีโกโก้มันติเกรดมาให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ครับผมผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับโฟร์โมสช็อกโกแลตนะครับสตรอเบอรี่และมันติเกรดอร่อยยืนหนึ่งครับ
ค่ะสนุกได้ไม่มีขีดจำกัดไปกับเลโก้ค่ะ
สนุกครับ แน่นอนครับเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลครับ
มิกาซ่าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ขนมหมักโยอีซีครับ
ผลิตภัณฑ์นมหมักโยอีซีนะคะแล้วก็ขนมบะหมี่กรอบปรุงรสไอซ์แน็คค่ะ
ผม ครับยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาครับ
โอ้อยู่มายาวนานมากยูโรเค้กนะคะแล้วก็มีคิสซีนีมาโรงภาพยนตร์สำหรับเด็กและครอบครัวค่ะ
ใช่ เป็นโรงภาพยนตร์ที่เราจะ happy มากเพราะว่าลูกๆจะได้เล่นอย่างปลอดภัยพ่อแม่ได้ดูหนังอย่างมีความสุขนะครับแคมปัสครับช็อกโกแลตอร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลตครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกบูธทุกบริษัทเลยนะครับ
ถูก วิ่งเล่นได้ เอาละค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เด็กๆอยากเจอหรือยังคะ อยากเจอใครก่อน อยากเจอพี่จ้าแล้วอะ
ผมอยากได้ตุ๊กตาพี่จ้ามากกว่า
เอาอย่างนี้ขอเสียงดังๆถ้าเสียงไม่ดังพี่จ้าไม่มาขอ test ก่อนหนึ่งสองสามไหนขอเสียงหน่อย
โอ้โห พร้อมแล้วขอเสียงให้พี่จ้า
เดี๋ยว
ดังๆอีกสักทีจะอะไรจ๊ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบอกว่าพี่จ้าบอกว่าที่พี่จ้ามาได้วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะสำหรับโฟร์โมสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่และ
โอ้ ครับ
multigrain นะคะอร่อยยืนหนึ่งค่ะโฟร์โมสนำความสุขและประโยชน์ดีๆมาให้ทุกคนในวันเด็กแห่งชาติที่บูธโฟร์โมสวันนี้มีสตรอเบอรี่นะคะรสช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็โกโก้
ครับ
multigrain มาให้ทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่อาจจะแบบโอ้โหเล่นเกมเหนื่อยแล้วสนุกแล้ว ไปรับได้ที่บูธโฟร์โมสนะคะอ้าว
ครับผม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ขออีกทีนึงนะหนึ่งสอง
2
สาม
อ้าวขอเสียงเด็กดีหน่อยเร็ว สวัสดีได้เวลาแห่งความสุขของเด็กไทยกับการ์ตูนไทยที่มีสาระประโยชน์วันนี้จะมาพร้อมกับของขวัญให้กับเด็กๆทุกๆคนขอเสียงกรี๊ดต้อนรับพี่จ้าพระจ้าที่จ้าของน้องๆหน่อยเร็ว
พี่จ้ามาแล้วจ้า จ้าขอกราบสวัสดีเด็กไทยทุกคนเลยนะครับ อันไหนไหนไหนใครอยากได้ของขวัญจากพี่จ้าบ้างขอเสียงดังๆหน่อย งั้นชูมือขึ้นให้พี่จ้าเห็นเลยแล้วก็มาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายชูสูงๆนะ
ใครอยาก